จะสังเกตได้ว่าผิวอะค่ะจะมีความชุ่มชื้นมากๆและผิวมีความเนียนกระจ่างใสมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์และวันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้แม่นายจะมาชวนเพื่อนๆมาบำรุงผิวมือกันค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องผิวมือแห้งเหี่ยวและย่นและผิวมือที่แห้งกร้านไม่ขาวกระจ่างใสเราจะมาทำครีมบำรุงมือให้กลับมาเนียนนุ่มและมีความขาวกระจ่างใสกันค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ สำหรับส่วนผสมแรกเราจะใช้เป็นวาสลีนนะคะวาสลีนจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวลดการแห้งแตกลายของผิวและจะช่วยเรื่องเก็บกักความชุ่มชื้นให้แก่ผิวลดริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นต่างๆด้วยค่ะวาสลีนเราจะใช้วาสลีน1ช้อนชานำวาสลีนไปละลายในไมโครเวฟหรือว่าบนน้ำร้อนก็ได้นะคะแต่ถ้าใครที่ไม่ละลายก็ได้นะคะแต่จะคนยากนิดนึงค่ะอันนี้นะคะละลายวาสลีนเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะเติมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นลงไปนะคะสำหรับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเขาจะมีวิตามินอ ีที่ค่อนข้างสูงจะช่วยลดริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นต่างๆและยังจะช่วยเรื่องเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวและเก็บกักความชุ่มชื้นให้แก่ผิวเราด้วยค่ะใครที่ไม่มีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นสามารถใช้เป็น baby oil แทนได้ค่ะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น1ช้อนชา สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะเติมเป็นนมจืดหรือนมเปรี้ยวลงไปก็ได้นะคะสำหรับนมจะช่วยเพิ่มคอลลาเจนให้แก่ผิวทำให้ผิวเราเนียนนุ่มชุ่มชื้นและกระชับผิวหนังเราด้วยค่ะ นมจืดประมาณ2ช้อนชา ต่อไปเราจะเติมเป็นน้ำมะนาวสดหรือว่าเป็นวิตามินอ ีก็ได้หรือใครจะเติมเป็นน้ำมะเขือเทศก็ได้นะคะน้ำมะนาวนะคะเขาจะช่วยเรื่องการกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวจะทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้นและเขายังจะช่วยเรื่องต่อต้านริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาด้วยค่ะ น้ำมะนาว1ช้อนชาค่ะ สำหรับใครที่มีผิวบางแพ้ง่ายให้ทดสอบการแพ้ก่อนนะคะและสูตรนี้นะคะแนะนำให้ทำเฉพาะตอนกลางคืนนะคะแม่นายจะมาสาธิตทาให้ดูนะคะทาเนื้อครีมให้ทั่ว ผิวได้เลยนะคะให้นวดอย่างนี้ค่ะให้นวดผิวทั้งสองมือเลยนะคะหรือใครจะใช้สูตรนี้มาทาที่หัวเข่าที่เท้าก็ได้นะคะเพราะว่าผิวตรงบริเวณนั้นๆก็จะเนียนและนุ่มเช่นกันค่ะนี่นะคะ จะสังเกตได้ว่าผิวอะค่ะจะมีความชุ่มชื้นมากๆและผิวมีความเนียนกระจ่างใสมากๆเลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะสามารถมาร์กทิ้งไว้แบบนี้นะคะประมาณ 30-40 นาทีก็ได้นะคะสำหรับใครที่จะล้างออกวิธีล้างออกให้ใช้น้ำอุ่นเช็ดล้างออกหรือใครที่ไม่อยากล้างออกให้มาร์กทิ้งไว้ทั้งคืนก็ได้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอะค่ะเราค่อยมาอาบน้ำล้างหน้ากันแล้วก็ล้างมือกันนะคะสำหรับสูตรนี้ให้ทำต่อเนื่องทุกวันจะเห็นผลได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะสามารถใช้สูตรนี้ไปบำรุงผิวได้ค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่นายขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ